ฝนตกๆแบบนี้มาชวนเพื่อนๆทำผัดเปรี้ยวหวานกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมเจียวค่ะ จากนั้นใส่หมูลงไปผัดให้สุกนะคะ จากนั้นใส่แตงกวาที่หั่นลงไปค่ะ มีสตอเหลือวันนี้เจี๊ยบก็เลยใส่สตอลงไปด้วยนะคะ จากนั้นปรุงตามชอบค่ะ ปรุงได้ที่แล้วก็ผัดต่อไปให้เข้ากันค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีผัดต่อไปให้ผักสุกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเปรี้ยวหวาน ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ